สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็เห็นร้าน ป้ายร้านร้านหนึ่งนะเขียนว่าร้านเกี๊ยวนะครับ ที่อยู่ตรงท่าน้ำเชียงแสนนะครับ ก็ริมน้ำเชียงแสนตรงที่ขนานถนนขนานไปกับแม่น้ำโขงนะครับ ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงแสนนะไม่ไกลจากสพอเชียงแสนเท่าไหร่นะฮะ ก็มี ร้านอาหารจีนนะครับขึ้นป้ายไม่น่าสนใจก็ลองแวะไปทานดูครับ เมนูจานก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือต้องเรียกว่ามากัน 5-6 คนอะไรเงี้ยครับถึงจะทานกันอร่อยนะครับ แล้วผมไปสั่ง อย่าง2อย่างนี่ก็คิดว่าคงจะ ไม่ไหวครับทานไม่หมดนะครับ แล้วก็เป็นอาหารแบบ ประมาณทางจีนยูนนานทางอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบจีนกินแท้ๆเลยนะครับ เข้าใจว่าเขาคงเสิร์ฟลูกค้าจีน เพราะว่ามีคนจีนเนี่ย ล่องเรือมากับค้าขายอะไรเงี้ยเยอะนะครับที่เชียงแสนนะครับ แล้วก็อาหารจีนที่นี่เป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่า ไม่ใช่จีนทางใต้ไม่ใช่กวางตุ้ง ไม่ใช่ แต้จิ๋วฮกเกี้ยนแบบที่เราคุ้นเคย แต่เป็นมณฑลในๆนะครับ รสชาติแบบเป็นมณฑลในๆก็ สั่งมา รีวิวดูครับ เพราะว่าผมก็คิดถึงอาหารจีนแบบนั้นเหมือนกัน เวลาไปเที่ยวเมืองจีนเมื่อก่อนก็ได้ทานบ่อยนะฮะคราวนี้เนี่ยมีโอกาสก็เลยอ่ะขอทานสักหน่อยนะครับ ก็อย่างแรกที่สั่งมาก็ คงเป็นเกี๊ยวนะครับ ที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะมีเกี๊ยวนึ่งขายกันเยอะมากนะครับ ไม่ใช่เกี๊ยวทอดแบบบ้านเรา แล้วก็ไม่ได้มากับก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็น เกี๊ยวจืดนะครับ ก็ จะเป็น คล้ายๆกับเรียกว่าอะไรดี เหมือนเกี๊ยวซ่าญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ได้เอาไปทอด แต่เขาจะเอานึ่งเป็นหลักนะครับ ไส้ก็จะมีหมูมั่งมีผักมั่งปนกัน ที่เมืองจีนไส้แพะก็ยังมีนะครับ มีไส้เนื้อแพะ มีไส้เป็นผักล้วน มีไส้อะไรสารพัดจะมานึ่งมา ในลังถึงแบบนี้นะครับ ลังถึงไม้แบบโบราณนะครับ รสชาติก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่คุ้นลิ้นอาหารแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ข้าวผัดนะฮะ ก็สั่งข้าวผัดมา ก็ รสชาติก็ใช้ได้ครับ ก็ผัด อันนี้ผัดค่อนข้างจะประยุกต์แล้วนะครับ เพราะว่า ปกติเมืองจีนเนี่ยเวลาผัดเนี่ยออกมาบางทีหน้าตาไม่ออกอย่างนี้นะครับ อันนี้หน้าตามา เป็นผักสีสันมีแตงกวามาอย่างนี้นะครับ เมืองจีนเนี่ยไปที่เมืองจีนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีแตงกวานะครับ แล้วก็ผักอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้ บางทีผัดออกมานี่ มีแต่ใส่ต้นหอมมีแต่ต้นหอมนะครับ ต้นหอมซอยนะฮะ แล้วก็ผัดเข้าไป แล้วก็บางทีเขาก็เอากุนเชียงแปลกๆรสชาติ แบบเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มาใส่นะฮะ ก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ที่แล้วแต่ข้าวผัดที่สั่งนะฮะ นี่ก็เป็นข้าวผัดนะฮะก็สั่งข้าวผัดไปอันนี้ข้าวผัดหมูเค็มกุนเชียงนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือกุนเชียงเนี่ย กุนเชียงปกติก็จะเค็มนะฮะแล้วก็อันนี้จะมีหมูเค็มมาด้วยก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็นแฮม ถ้าไปแถวยูนนานไปแถว เสฉวนเนี่ยครับเขาจะอากาศมันจะเย็นเนี่ยเขาจะ ทำหมูเค็มเหมือนหมูสามชั้นเนี่ยแล้วก็เอามาห้อยตากที่หน้าต่างเลยนะครับนะฮะ